สวัสดีครับ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะพาเพื่อนๆมาดู ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ มีความพิเศษนะครับ ก็คือ จะขึ้นอยู่เป็นกอนะครับ แต่ก็ไม่ทราบว่าเป็นพืช ประเภท ตระกูลไหนนะครับ เขาเรียกว่าไม้หลาโอนนะครับ นี่นะครับขึ้นอยู่ข้างห้วยเช่นกันนะครับห้วยเล็กๆเสียงหน่อยนะครับ ไม้หลาโอนนี่จะอยู่ลำต้นจะคล้ายกับต้นหมากนะครับ แต่ว่าจะมีหนามนะครับหนามจะแหลมยาว มีความ เนื้อไม้นี่เมื่อเมื่อแก่นะครับก็ต้นสูงประมาณสัก สิบห้าเมตรยี่สิบเมตรนะครับ ก็ มีความแข็งแรงมากนะครับแล้วก็ จะมีอ่า เป็นเส้นนะครับ เนื้อจะเป็นเสี้ยนนะครับ คล้ายๆพวกหมากพวกมะพร้าวหรือว่า ไม้ตาลนะครับ อันนี้ก็จะเสี้ยนดำเหมือนเหมือนเหมือนตาลนะครับ มีความแข็งแรงมากนะครับ ทำ พื้นทำฟากก็จะ กัดเงาก็จะสวยงามนะครับแล้วก็ ทนมากมอดไม่กินนะครับ เนี่ยดู มีหนามเยอะนะครับหนามแหลมอันนี้ที่กาบใบนะครับ แล้วก็ที่ต้นก็ จะมีหนามยาวมาก อันนี้ไม่สามารถเข้าไปถ่ายใกล้ๆได้นะครับ หนามยาวๆเป็นสิบเซนติเมตรเลยนะครับดำๆนะครับ บางอันก็สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม้นี้จะมีอยู่ทางภาคใต้ตอนล่างนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูอีกฟากหนึ่งข้ามห้วยมานะครับให้ดูใกล้ๆนะครับ ไม้หลาโอนนะครับ ก็ยังเข้าไม่ถึงอยู่ดีนะครับเพราะมีหนาม นะครับนู่น ต้นเขาจะ สูงนะครับ เหมือนต้นหมากนะครับ สูง ที่ต้นขึ้นลายนี่ก็คือว่าจะแก่มากแล้วนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้เขาก็จะถากเปลือกด้านนอกออกก็จะถึงเนื้อในที่ว่าเป็นเนื้อไม้นะครับ เราดูไม่เห็น นะครับเข้าไปไม่ได้นะครับมีหนาม ทำพวกเฟอร์นิเจอร์พวกเก้าอี้นะครับ เมื่อก่อนก็ เขาจะเอามาทำ เสาศาลานะครับ ก็จะอยู่ได้หลายปีมีการ เจาะและก็เข้าไม้นะครับ เพื่อใส่เครื่องบนนะครับศาลาพักตามหมู่บ้านนะครับ เพราะไม้จะมีความแข็งแรงทนทานอยู่นานหลายปีนะครับ เอ่อต้นหมากไม้หมากนี่จะเทียบไม่ได้เลย อายุการใช้งานนะครับ นะครับ ก็ส่วนมากโยจะขึ้นอยู่ตามริมห้วยนะครับ ก็ไม่มีใครปลูกเพราะว่ามีหนามน่ากลัว หนามจะยาว สำหรับวันนี้ก็บ้านไร่วังพยอมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ติดตามบ้านไร่วังพยอมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสวัสดีครับ